อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันนะคะ
นิทานเรื่องสุนัขล่ามโซ่ กาลครั้งหนึ่ง มีสุนัขป่าตัวหนึ่งถูกเก็บมาเลี้ยงโดยมนุษย์ เพราะว่ามันหลงฝูงออกมา และด้วยความที่มันเป็นสุนัขป่านี้เอง แลมเด็กหนุ่มเจ้าของสุนัขจึงฝึกให้มันมีทักษะการล่า การตามรอย และก็การจู่โจมเหยื่อ ซึ่งถือเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของมัน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แลมจะต้องแยกจากสุนัขของเขาไป เพราะว่าเขาต้องกลับไปเยี่ยมหมู่บ้านของตน และไปตามหาเพื่อนที่พลัดพรากจากกัน แลมจึงฝึกให้สุนัขอยู่กับเด็กน้อยที่อาศัยอยู่ในถ้ำ โดยจะกลับมารับสุนัขของตนเมื่อเสร็จธุระแล้ว ซึ่งแม้ว่าแลมเด็กน้อยและสุนัขจะรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่เด็กน้อยกลับกลัวสุนัขแล้วก็วิ่งหนีขี้เกียจไปไล่จับ จึงล่ามโซ่สุนัขไว้ เมื่อมีคนไม่รู้จักเดินผ่านไปผ่านมาเข้าใกล้ถ้ำ สุนัขก็จะกระโจนเข้าใส่ทันที แล้วด้วยความที่มันทำให้คนอื่นบาดเจ็บ เด็กน้อยในถ้ำจึงปรับเชือกให้มันสั้นลง คราวนี้ไม่ว่าใครจะเดินผ่านไปผ่านมา สุนัขก็ได้แต่เห่าเท่านั้น และมันก็ทำอะไรไม่ได้ พอนานๆวันไปเข้า มันก็เลิกเห่าและเลิกสนใจผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา วันหนึ่ง มีสตรีผมส้มชุดแดงตาสีเหลือง เรืองแสง เดินเข้ามาในถ้ำ เจ้าสุนัขก็ไม่สนใจ สตรีคนนั้นเดินเข้าไปรังแกเด็กน้อยต่างๆนานา จนเด็กน้อยวิ่งหนีเตลิดออกมานอกถ้ำ ส่วนนางก็วิ่งตามออกไปอย่างไม่ลดละ เช้าวันต่อมา เด็กน้อยก็กลับมาด้วยเนื้อตัวสกปรกมอมแมม เปื้อนดินเปื้อนโคลนและมีผื่นขึ้นเต็มตัว รอยยุงกัดแมลงกัดต่อยทั่วร่างกาย ด้วยความโมโหจึงตัดเชือกทิ้ง และแล้วสุนัขก็เป็นอิสระ แต่ว่าสุนัขที่ถูกไล่ออกมานั้น ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะมันลืมการล่า ลืมการสะกดรอย และสิ่งอื่นๆทั้งหมดไปหมดแล้ว สิ่งที่มันทำได้ก็คือ เข้าไปในหมู่บ้านบางครั้งบางคราว เพื่อไปขออาหารประทังชีวิตไปวันๆ สุนัขเปรียบเสมือนคนที่ถูกล่ามด้วยระบอบการศึกษา หรือระบบใดๆก็ตาม การที่ระบบถูกสร้างขึ้น ก็เพื่อผลิตสิ่งที่ระบบต้องการ หรือพูดง่ายๆก็คือได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมายนั่นเอง ระบบทำให้คนเชื่อฟัง ทำให้เกิดระเบียบ ทำให้เกิดความเหมือนเหมือนกัน ง่ายต่อการควบคุม แต่ว่าระบบทุกระบบนั้นก็ไม่สามารถผลิตผลลัพธ์ที่ดีได้เสมอไป และก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน โรงเรียนสอนให้เรียนหนังสือ มีวิชาให้เข้าเรียนตามปกติ สอบตามเวลา โดยไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราเอามันไปใช้งานได้จริงๆหรือไม่ ส่วนระบบบริษัทนั้นก็ทำเอาไว้ให้พนักงานสามารถทำงานได้ตามกฎเกณฑ์ที่ต้องการ และหลายๆครั้งมันก็ทำให้คนทำงานหมดไฟ ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าเรามาที่ระบบเพราะอะไร ถ้าเรามาเรียนเราก็เรียนโดยที่ต้องรู้ว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น ไม่ต้องให้ระบบมาตีกรอบ ไม่งั้นเราก็จะลดความสามารถของตัวเราลง เพราะว่าบางครั้งกรอบทำให้เราเรียนรู้อะไรที่เกินไป เรียนรู้เองบ้าง ดิ้นรนเองบ้าง ส่วนคนทำงานนั้นต้องดูว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการคืออะไร ไม่ใช่มาประชุมซ้ำๆซากๆ ไม่มีประโยชน์ มานั่งทำเอกสารหนาๆ โดยที่ไม่มีใครอ่าน หรือแม้กระทั่งเอาเวลาที่อยู่บ้าน มาทุ่มเทให้กับการทำงาน โดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือคนทำงาน หากอยากได้ความสามารถแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้านั้น ให้ดูว่าสิ่งใดที่เราทำแล้วไปถึงจุดหมายได้บ้าง ไม่ใช่ยอมให้ระบบมาปิดกั้น เหมือนสุนัขที่ล่ามโซ่ไว้ ถ้าทำงานขายอยากสำเร็จก็ต้องทำอะไรตามเป้าหมายที่วางไว้ และอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้ง อยากเป็นจิตรกร อยากเป็นนักทำขนม ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจวิชาฟิสิกส์ ถ้าระบบที่คุณอยู่มันห่วย คุณก็จะตายไปกับระบบนั่นแหละ